พระคาถาพระวิสัชนู พระคาถานี้ขึ้นชื่อในเรื่องเมตตามหานิยมมีความประเสริฐนักแล พระคาถาพระวิสัชนูนี้ให้เสกแป้งผัดหน้าก็ได้ เสกสีผึ้งสีปากก็ได้ เสกน้ำมันหอมใส่ผมก็ได้ หรือแม้แต่จะเสกน้ำล้างหน้าก็ได้ เป็นมหานิยมประเสริฐนักแล พระคาถานี้ท่องว่า จิตตังวา ปุปผังวา คันทังวา ราชกุมาโรวา ราชกุมารีวา ราชาวา สมโนวา พรามหมโนวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา เอหิ เอหิ อาคัจฉันติ ปริเทวันดิ พระคาถานี้ดีทางเมตตามหานิยม ท่องไว้เถิด เสกน้ำล้างหน้าทุกวัน เป็นเมตตามหานิยม ดีนักแล สาธุ พระคาถาแก้วสามโลก พระคาถานี้เป็นสุดยอดสารพัดใช้ทางเมตตา ใช้เสกเครื่องหอมทาตัวก็ได้แล หรือถ้าจะให้เมตตาแก่เจ้านายหัวหน้าทั้งปวง ให้เขียนชื่อผู้ที่พึงประสงค์ใส่กระดาษว่าว ทำเป็นไส้เทียนขี้ผึ้งหนัก1 บาท จึงเอาติดเข้าที่ปากขันสำริด ทำน้ำมนต์ด้วยพระคาถานี้จนสิ้นเทียน เอาน้ำมนต์อาบเถิด ดีนักแล ถึงเป็นไพร่ก็ได้เป็นนาย พระคาถานี้ท่องว่า อิติปารมิตาตึงสา อิติสัพพัญญุมาคตา อิติโพธิมะนุปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม กรณียเมตังสัตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตังจิตตังชัยยนารี จักกะวัตติราชา นะโมโจรัง ไมตรีจิตตัง พระคาถานี้คือสุดยอดทางสารพัดเมตตา สาธุ